วัสดีครับผมช่องการเกษตรนะครับผมวันนี้ก็จะมาอัปเดต นะครับ ก็จะเริ่มทำการปลูกเมลอนแล้วนะครับผม อันนี้ก็คือเจาะรูไว้นะครับ เจาะรูปลูกนะครับผม ก็ขนาดหลุมลึกประมาณ50 เซนนะครับ อันนี้ก็ เป็นการระเบิดดินดานไปในตัวด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไถปกตินะครับ ดินก็จะแน่นนะครับ ชั้นดินแน่น ไถได้แค่ ประมาณ10 เซนแค่นั้นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าไถนะครับ อันนี้เจาะเอา นะครับ รากเจริญเติบโตได้ดีแน่นอนนะครับ แล้วก็หาอาหารได้ น่าจะดีนะครับ ก็จะส่งผล ต่อผลผลิตของเรานะครับ อันนี้ เป็นพันธุ์ แสนหวานนะครับผม ลูกตะข่าย เนื้อสีส้มนะครับ อายุการเก็บเกี่ยว ประมาณ 38 วันนะครับ 38 วันหลังการผสมเกสร เมล็ดที่ยังไม่หลุดเราก็ สามารถดึงออกได้ครับ นี่ครับ ช่วงนี้ฝนก็ ตกดีมากเลยนะครับ แดดไม่ค่อยออกนะ การเจริญเติบโตก็จะ อาจจะช้านิดนึงนะครับ ก็มีประมาณ ทั้งหมดนี้200 ต้นนะครับ อัตราการงอก อยู่ที่ประมาณ 98% นะครับ โอ้ยหัวหลุด รากเริ่มทะลุแล้วนะครับ นี่ อันนี้ ขุยมด อันนี้ก็คือพาหะของเพลี้ยนะครับ ทำการเอาออกนะครับ ลงเรือนละ200 ต้นนะครับ มาดูตรงนี้ ตรงนี้ก็จะปลูกเหมือนกันนะครับ เจาะเหมือนกัน นี่โอ้โห บริเวณรอบๆเดี๋ยว ก็จะทำการ เคลียร์ครับเคลียร์กำจัดออกให้หมดนะครับ